มีรอยพระพุทธบาทท่านจอมปราชญ์ของศาสนา พระพุทธรูปเหลือคณาเชิญวันทาเชิญท่านชม
ตำนานปราสาทนครหลวง มหัศจรรย์แหล่งอารยธรรม มรดกไทย สี่ร้อย ปี
มาอัปเดตตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมายังประเทศไทยของเรากันหน่อยนะคะ
อ่ากินดึกร่างกายพังกว่าที่คิดนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าร่างกายของเรามีนาฬิกาชีวิตสำหรับอวัยวะต่างๆนะคะ ตอนดึกๆเนี่ยคือเราควรจะพักผ่อนนะคะ อวัยวะที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยเนี่ยก็คือจะต้องได้พักผ่อนด้วยนะคะ
แต่ที่อยู่นี่ก็โอ้โหหาชมได้ยากยิ่ง มันคือ ประดูแดง <laughs> ประดูดีมีมากมาย ขอเชิญหญิงชายมาเที่ยวชมกัน
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
สามร้อยหกสิบ องศา New Show โชว์ให้ฮอต โชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่ครับผมที่สำคัญโชว์แล้วนะครับ ยังได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการเราแบบนี้เลย
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงิน
สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
และคนตัดสินก็พร้อมอยู่แล้วนะคะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
วันนี้โชว์ของเรามาจากจังหวัด
พระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นโชว์แนวคิดสร้างสรรค์นะครับผมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทนครหลวง
ใช่ค่ะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง ซึ่งมีอายุกว่า สามร้อยเก้าสิบสี่ ปีแล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งการแสดงจากโรงเรียนนี้นะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน รายการนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ สาม ปีซ้อน หมายถึงว่าโรงเรียนได้ สาม ปีซ้อน และโชว์วันนี้คือเป็นรางวัลล่าสุดปีที่ผ่านมา
สุดยอดมากๆ
ว้า
เลยนะครับ
วและทั้งหมดนี้จะเป็นซ่าแซบโชว์ให้กับเราแล้วเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างไรนะคะ อาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วชมโชว์ปราสาททองนิรมิตวิจิตรศรีปราสาทศิลป์กับช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซบโชว์
เล่าย้อนเรื่องไปเบื้องหลัง ไปถึงครั้งเมื่อกรุงศรีอยุธยานามธานี ไทยถิ่นนี้งามประเทือง สมัยพระเจ้า ปราสาททองที่เกี่ยวข้อง ไม่คุยเคือง ชาวไทยเราแสนรุ่งเรืองด้วยเป็นเมืองพุทธธรรม จอมกษัตริย์สุดประเสริฐปัญญาเลิศฉลาดล้ำปกครองไทยโดยใช้ ธรรมเป็นผู้นำหน้านิยมสร้างพุทธสถานตระการตา งามสง่าแสนเหมาะสมปราสาทนครหลวงลิ้วลอยลมช่างน่าชมน่าบูชาพระเจ้าปราสาททองทรงตรึกตรองสิเนหา ปราสาทของอันโอลานำแบบมาสร้างจำลองพศ สองหนึ่งเจ็ดสี่สำเร็จดีดังใจ ปององค์พระเจ้าปราสาททองทรงครอบครองสิ้นโดยพลัน มีรอยพระพุทธบาทท่านจอมปราชญ์ของศาสนา พระพุทธรูปเหลือคณาเชิญวันทาเชิญท่านชม ลานหน้าพระมณฑป ประดิษฐ์ครบบรรจบสมพระพิฆเนศนานิยมศักดิ์สิทธิ์สมเชิญบูชา
สวยงามอลังการมาก
สวยงามมาก
ๆค่ะสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
อ่อนช้อยมากนะครับ
ขอต้อนรับน้องน้ำอิง น้องเบนซ์ น้องออม น้องบอส น้องป๊อป น้องใบหม่อน น้องเนล น้อง ก๊อตจินะคะ แล้วก็คุณครูชิโกะ น้องคอส น้องเลโอ น้องเพลง น้องเหมย น้องเค้ก แล้วก็น้องเชอแตม จากโรงเรียนนครหลวงอุดมรัฐวิทยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดียังพร้อมเพรียงเลย
สวยงาม ใช่
ครับ
มีความพิเศษตรงที่เล่าเรื่องด้วยเพลงชุดแต่งกายสวยค่
อืม
ครับ
ะนะคะ แต่ที่สำคัญท่าไร่รำมีความพิเศษ
ถูกต้องครับ
มีท่าแปลงร่างเป็นองค์พระพิฆเนศด้วย เพราะอะไรคะ
แล้วอ่อนช้อยด้วยนะ
เอ่อต้องขอบอกก่อนเลยว่าเป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ครับชุดปราสาททองนิรมิตวิจิตรศรีปราสาทศิลป์นะครับ เอ่อปราสาทนครหลวงนะครับมีพระพิฆเนศตั้งอยู่ประดิษฐานอยู่ลานหน้าพระมณฑปของปราสาทนครหลวงนั่นเองครับ
ก็เลยนำมาเป็นท่าไร่รำด้วยนะคะ
ครับ แบบนี้ต้องขอคำคมวรรคทองจากอาจารย์ก๊อฟเลยครับ
ครับ งั้นจัดให้แบบนี้เลยนะครับว่าเพราะเป็นการเล่าเรื่องด้วยเพลงนะครับ ขอให้คำคมทองว่าตำนานปราสาทนครหลวง มหัศจรรย์แหล่งอารยธรรม มรดกไทย สี่ร้อย ปี
นี่คือคำคมวรรคทองจากเรานะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยกันกลั่นข้อมูลให้กับอาจารย์ก๊อฟตัดสินว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์รวมถึงเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตได้หรือไม่พักกันสักครู่เดียว
ต้องตามให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะ
ใช่ครับผมกับช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
ว้าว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 
กลับสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ สามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์นะครับ
เป็นช่วงกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ เราอยู่กับตัวแทนน้องๆ ก็คือน้องเหมย น้องเชอแตม แล้วก็น้องเค้กด้วยนะคะ มาพร้อมกับดรธีรวี แพรบัว ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนนครหลวงอุดมรัฐวิทยา มาพร้อมคุณครูผู้ชง จุลปานนท์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โห โชว์เมื่อกี้สุดยอดมาก ๆ นะครับ แล้วอาจารย์ก๊อฟได้ให้คำคมวรรคทองไว้ว่าตำนานปราสาทนครหลวง มหัศจรรย์แหล่งอารยธรรม มรดกไทย สี่ร้อย ปีครับ ขอเชิญอาจารย์ก๊อฟ
ครับก็ปราสาทนี้สร้างในสมัย
อธิบายนิดนึงฮะ
สองหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ ก็เกือบ สี่ร้อย ปี สามร้อยเก้าสิบสาม ปี
ครับ
คือสร้างเพื่อที่จะระลึกถึงสถานการณ์ที่ตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าปราสาททองยังเป็นรับราชการนะครับ ยังไม่ปราบดาภิเษกเนี่ยไปรบที่กัมพูชาชนะ
อืม
ก็เลยจำลองภาพปราสาทพระนครหลวงของกัมพูชาเนี่ยเข้ามาสร้างเป็นนะฮะปราสาท นครหลวงนี่แหละเพื่อจะเป็นที่ประทับระหว่างเดินทางไป
อืม
ไหว้พระพุทธบาท เพราะฉะนั้นที่นี่จะเป็นพุทธสถาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเล่าต่างๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในนี้ มากมายประวัติศาสตร์ถึง สี่ร้อย ปี จึงเป็นคำคมวรรคทองที่อยู่ใน ตำนานที่ผ่านการเล่าเรื่องผ่านเพลงครับ
โอ้โห
ครับผมสุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็เป็นคำคมวรรคทองที่มีความพิเศษ พออาจารย์ขยายแล้วยิ่งลึกซึ้งนะคะ ดังนั้นได้เวลากลั่นข้อมูลแล้วค่ะ
ครับผมมาทราบถึงจุดเด่นของการแสดงชุดนี้ก่อนเลย เพราะว่าเพิ่งไปชนะการแสดงนาฏศิลป์ด้วยนะครับผมเป็นยังไงมายังไงสำหรับโชว์ชุดนี้ครับ
คือต้องบอกว่าเอ่อโชว์ชุดนี้นะครับปราสาททองนิรมิตวิจิตรศรีปราสาทศิลป์นะครับผมต้องบอกว่าจุดเด่นของการแสดงชุดนี้คือเป็นการเล่าประวัติความเป็นมาของปราสาทนครหลวงนะครับดังนั้นจุดเด่นจะมีในส่วนของ
ครับ
compose ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแปรแถวนะครับแล้วก็ต่อตัวกันเป็นรูปพิฆเนศหรือว่าปราสาทนครหลวงนั่นเองครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับผมของโรงเรียนเราคือเรามีทักษะในการออกแบบชุดนะครับต้องบอกว่าชุดการแสดงของน้องๆนะครับสวยมากและก็ไม่แพ้ใครเลยครับ
อืม อืม สวยมาก
แล้วน้องๆมีส่วนร่วมในการออกแบบด้วย
เออน้องๆมีส่วนร่วมด้วย
งั้นขอเชิญผู้แสดงแบบเลยก็คือน้องน้ำอิงแล้วก็น้องเลโอนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวใครจะเป็นคนบรรยายคะ เชิญเลยค่ะ
อธิบายหน่อยว่าแรงบันดาลใจมาจากอะไรครับผม
อ่า
ค่ะพวกเรานะคะได้มีส่วนร่วมในการออกแบบชุดเครื่องแต่งกายนะคะ โดยเครื่องแต่งกายเราจะแบ่งออกเป็นสองแบบค่ะ โดยจะเป็นในส่วนของเครื่องแต่งกายของนักแสดงหญิง
อืม
และก็เครื่องแต่งกายนักแสดงชายนะคะ
ครับ
โดยในส่วนของเครื่องแต่งกายนักแสดงหญิงนะคะ เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากสตรีสูงศักดิ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายค่ะ
อืม
และในส่วนของทรงผมนะคะ เรารัดเกล้าสูงทรงองคโดงค่ะ
ครับผม
และรัดฐานด้วยเครื่องประดับสีทองค่ะ
อืม
และในส่วนของเครื่องแต่งกายนักแสดงชายนะคะ
ครับ
เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากขุนนางในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนั่นเองค่ะ
อา
และสีชุดเครื่องแต่งกายนะคะ เราเลือกออกมาเป็นสีแดงค่ะ เพื่อสื่อถึงความรุ่งเรืองในสมัยพระเจ้าปราสาททองนั่นเองค่ะ
สุดยอดมากๆสวยงามขอบคุณน้องๆด้วยนะครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ พอเห็นแบบนี้แล้วชื่นใจนะคะ น้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่มีทักษะที่น่าชื่นชมมากๆนะคะมีส่วนร่วมในการออกแบบด้วย
อืม
แล้วการแสดงชุดนี้ก็ทำให้น้องๆได้ภาคภูมิใจเราไปฟังเสียงกันหน่อยสิ
เป็นไงบ้าง
วันนี้มาโชว์ในรายการค่ะเชิญเลย
ค่ะ วันนี้นะคะหนูก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาออกรายการ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ พวกหนูนะคะตั้งใจฝึกซ้อมเป็นอย่างหนักค่ะ เพื่อที่จะนำเสนอการแสดงชุดปราสาทนครหลวง นิรมิตวิจิตรศรีปราสาทศิลป์ค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงที่พวกหนูสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ทั้งหมดมวลชอบอะไรที่สุดในโชว์ของเรา
ส่วนตัวนะคะก็จะชอบเป็นการอ่าแปรแถวค่ะแล้วก็เป็นการสื่อ
อืม
อ๋อ
ถึงปราสาทแล้วก็พระพิฆเนศค่ะ
เป็นการดีไซน์ท่าร่ายรำนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยงามมากๆครับถามท่านรองนิดนึงครับผมว่าการ
เอาละค่ะกลับมาที่ท่านรอง
ครับ
แสดงชุดนี้คิดว่าจะส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดได้ยังไงบ้างครับ
ครับลำดับแรกนะครับก็เป็นการนำเสนอภาพลักษณ์ที่งดงามนะครับทั้งในด้านของประวัติศาสตร์และก็การท่องเที่ยวนะครับลำดับที่สองก็จะเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ให้กับนักเรียนในโรงเรียนแล้วก็ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เป็นอย่างดีครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่มีความสนใจและประชาชนทุกๆท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมตามรอยอารยธรรมโบราณตระการตาปราสาทนครหลวงที่จะจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
ไปกันเยอะๆนะคะและนั่นคือการกลั่นข้อมูลของเราในวันนี้ค่ะ
อ่า ครับผม ถึงเวลาแล้วครับผมที่อาจารย์ก๊อฟจะต้องตัดสินโชว์โชว์นี้ รวมถึงคอมเมนต์เพิ่มเติมสร้างสรรค์ให้กับโชว์โชว์นี้นะครับอาจารย์ครับ
เชิญค่ะ
คือโชว์ชุดนี้เนี่ยได้รับการตัดสินชนะเลิศมาแล้ว สาม ปีซ้อน คือโชว์ชุดนี้เป็นปีล่าสุดระดับเขตในพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นนาฏศิลป์เนี่ยผมคงไม่ได้พูดอะไรมากหรอกเพราะว่าเป็นความชัดเจนนะครับ
ในระดับเขตค่ะในระดับเขตค่ะ
เป็นความชัดเจนถึงความสวยงาม คือเปิดมาเนี่ยเริ่มที่สังเนี่ยในการในการเป่า เป็นการเหมือนกับเป็นการเฉลิมฉลองพิธีใหญ่ เป็นเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ และท้ายสุดการแต่งกายด้วยเหมือนกับชุดสตรีสูงศักดิ์เหมือนกับเป็นการเคารพบูชาสักการะ
อืม
การแปลภาพเป็นปราสาททองนะครับขณะเดียวกันเนี่ย ก็ปราสาทนครหลวงเนี่ยแล้วก็การแปรรูปเป็นพระพิฆเนศต่างๆเนี่ยผมถือว่าสมบูรณ์แบบการเรียงตัวสื่อว่าสมบูรณ์แบบ
รวมถึงการโปรยดอกไม้
ทุกอย่างสมบูรณ์แบบในเรื่องของนาฏศิลป์นะครับประยุกต์แต่สิ่งสำคัญคือเราจะตัดสินด้วยความเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับจุดแรกก่อนเส้นเรื่องที่เล่าเนี่ยเล่าถึงปราสาทนครหลวงที่สร้างในสมัยพระเจ้าปราสาททอง เป็นกษัตริย์องค์ที่
ครับ
ยี่สิบสี่ อยุธยาเป็นต้นตระกูลราชวงศ์ปราสาททอง ซึ่งเป็นยุคเดียวกับนะครับคือเป็นพระบิดาของพระนารายณ์มหาราช พระเจ้าปราสาททองในครองราชย์ ยี่สิบห้า ปี สร้างการค้าขายมั่งคั่ง มีชาวต่างชาติเข้ามาเป็นพื้นฐานของพระนารายณ์มหาราช ซึ่งตรงนี้น่าจะแสดงให้ถึงความยิ่งใหญ่ตรงนี้ การเล่าเรื่องผ่านเพลงเนี่ยเล่าเรื่อง ผมรู้สึกว่าน่าจะอลังการมากขึ้นที่จะพูดถึงตัวปราสาท นครหลวงสำหรับผมนะ ปราสาทนครหลวงเนี่ยถือเป็น unseen อยุธยานะครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก ปีนึงเนี่ยนักท่องเที่ยวอยุธยาเนี่ยเข้าไปประมาณ สิบ ล้านคน สร้างรายได้ประมาณ สองหมื่น ล้านบาท ปราสาททองคือ unseen อยุธยา มีคนเข้าไปเยี่ยมชมมาก และมีที่เขารีวิวกันหนึ่งคือพระพุทธบาทสี่รอย ที่เราได้ถึงพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ในอดีตนะครับ อันนี้ชัด อันที่สองก็คือเรื่องของทางด้านพระพิฆเนศนั่งบัลลังก์กะโหลก อันนี้มีให้เห็น แต่จุดอีกอันหนึ่งคือศิลาพระจันทร์ศิลาลอยพระจันทร์น่ะซึ่งตรงเนี้ยเป็นที่สักการะอีกอันหนึ่งน่าจะมี ควรจะมีรูปปราสาทมากขึ้น แต่เป็นโชว์ที่ดีนะครับ และต้องบอกว่านี่คือ story ที่ต่อจากพระนารายณ์มหาราช เป็นการเล่าเรื่อง unseen ของการท่องเที่ยวอยุธยาที่ดีมาก เพราะฉะนั้นผมขอตัดสินครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
เอาละค่ะ
อ่า
ขอเชิญน้องๆมารวมตัวกันนะคะ
มาลุ้นไปด้วยกันครับ
มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ วันนี้เรามาโชว์แล้วจะไปสู่ความเป็นซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตได้หรือไม่
เชิญเลยครับ
กับโชว์ปราสาททองนิรมิตวิจิตรศรีปราสาทศิลป์ค่ะ
เป็นโชว์ที่เล่าเรื่องของความยิ่งใหญ่ของบูรพกษัตริย์ของประเทศไทยในสมัยอยุธยานะครับ และเป็นโชว์ที่เสริม unseen ของการท่องเที่ยวอยุธยากับปราสาทนครหลวง เป็นโชว์ที่ดีครับ และเติม storytelling ได้ดี ถ้าเติมเต็มจะอลังการมากขึ้น ขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
เย้ยินดีด้วยครับ ได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับจากทางรายการ
ขอแสด ความยินดีด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วเราจะพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ ช่วงหน้ายังมี News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศานะครับผม
สำหรับวันนี้โชว์ปราสาททองนิรมิตวิจิตรศรีปราสาทศิลป์จากโรงเรียนนครหลวงอุดมรัชวิทยารับไปเลย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับพักสักครู่เดียวครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะมาอัปเดตตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมายังประเทศไทยของเรากันหน่อยนะคะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมจนถึงตอนนี้ล่าสุดเลยจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาทะลุ เจ็ด ล้านคนแล้ว ดังนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คาดว่าปีนี้นักท่องเที่ยวจะคึกคักมากกว่าที่เป็นมาอย่างแน่นอนค่ะโดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามายังประเทศไทยสูงสุด
โอ้โห ครับ
ห้า อันดับแรกนะคะก็คือ จีน รัสเซีย เกาหลีใต้ อินเดียนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยเราเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวที่จะมารวมตัวกันกับสิ่งที่พิเศษในเมืองไทยของเราทั่วประเทศเลยค่ะ
อืม ครับผมซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับอยากเชิญชวนครับสำนักงานบุรีรัมย์เชิญชวนปรากฏการณ์พระอาทิตย์ตกสาดส่องตรง สิบห้า ช่องประตูปราสาทพนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคมนี้ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปบริเวณลานหน้าปราสาททิศตะวันออกซึ่งพระอาทิตย์จะตกประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีของทุกวันนะครับซึ่งก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามมากที่เราสามารถเห็นในทุกปีนะครับผมยังไงสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ หก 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 สอง ห้า หนึ่ง หรือ Facebook Fanpage อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งบุรีรัมย์พนมรุ้ง Historical Park นั่นเองนะครับผม
เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศจริงๆนะคะและย้ำอีกครั้งหนึ่งนักท่องเที่ยวที่เข้ามายังประเทศไทยสูงสุดเป็นอันดับ
ใช่ครับ
หนึ่งถึงห้า เรียงลงไปเลยนะคะก็คือจีน
ครับ
มาเลเซีย รัสเซีย เกาหลีใต้ แล้วก็อินเดียค่ะนั่นคือ News Update ของเรา
โอ้โห ครับผมช่วงนี้กินดึกครับร่างกายพังกว่าที่คิดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกับช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศาครับ
ไปกันเลย
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพสาม
สามร้อย
สามร้อยสิบองศา
ร้อยหกสิบองศากับ
องศาครับ
ค่ะ
คุณปุ๊พัชรินพรเชิญค่ะ
อ่ากินดึกร่างกายพังกว่าที่คิดนะคะ อย่างที่เรารู้กันว่าร่างกายของเรามีนาฬิกาชีวิตสำหรับอวัยวะต่างๆนะคะ
อืม
ตอนดึกๆเนี่ยคือเราควรจะพักผ่อนนะคะอวัยวะที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยเนี่ยก็คือจะต้องได้พักผ่อนด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหารมีตับมีโอ้โหหลายอย่างอย่างมากๆเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราทราบกันดีว่าหลังสี่ทุ่มไม่ควรจะกินอะไร เราควรจะนอนหลับพักผ่อนนะคะ
อืม
ร่างกายจะได้ไม่รวนค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแทนที่เขาจะได้พักใช่ไหมคะ กระเพาะอาหารและลำไส้ต้องมาย่อยอาหารผลกระทบเนี่ยคือมันไปถึงสมองเลยนะคะ
อืม
โอ
สมองแล้วก็หัว้ใจค่ะ ซึ่งจะทำให้เรานั้นหลับยากนะคะ
อืม
ที่หน้าจอตอนนี้บอกว่าจะเป็นไขมันพอกตับด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไขมันพอกตับค่ะ เพราะว่าการกินดึกบ่อยๆเนี่ยนะคะ ไขมันจะพอกตับ แล้วก็มีอินซูลินพังด้วยนะคะ รวมทั้ง
อืม
อืม
เบาหวานก็จะถามหาค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็คือมันเกิดจากการที่มันอาจจะมีเรื่องของระบบของน้ำตาลในเลือดเนี่ยจะสูงขึ้นนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าเรากินตอนที่ร่างกายควรจะพักผ่อน
อืม
ทีนี้นำไปสู่ความอ้วนได้ด้วยนะคะและที่สำคัญที่บอกว่าพังกว่าที่คิดคือ
อืม
พังเรื่องของความสวยงาม เรื่องของผิวนั่นเองนะคะ
อ้อ
กินดึกนะคะก็จะทำให้ผิวเนี่ยก็คือไม่สวยนะคะโทรมเร็วนะคะสำหรับสาวๆนี่ไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ผิวเสียโทรมเร็วแล้วก็แก่แล้วก็มีริ้วรอยมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเลี่ยงการกินมื้อดึกค่ะ
ครับ ครับ
อดมื้อเย็นอย่าอดมื้อเย็นต้องกินมื้อเย็นให้พอเพียงนะคะ แล้วก็เตรียมของว่างที่มีประโยชน์ที่แบบว่าสามารถที่จะกินได้ถ้าหากว่าเราหิว
อืม
อาจจะมีมีถั่วหรือมีกล้วยนะคะ แล้วก็อาจจะกินกินน้ำเนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราหิวเนี่ยคือบางทีเราต้องถามตัวเองว่าเราหิวน้ำหรือว่าเราหิวข้าวกันแน่
คือสรุปคือหลังสี่ทุ่มอย่ากินดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวร่างกายพังนะคะเอาละค่ะนั่นคือเรื่องราวรักสุขภาพตอนนี้ได้เวลาที่จะไปเที่ยวกันแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ ผมไปพบกับพี่คำรณกับช่วงสีสันเมืองไท
ไปกันเลยค่ะ
ย
ช่วงสีสันเมืองไทย
สีสันเมืองไทย สีแดง ของประดู่แดงนะ <laughs> จะบอกให้ <laughs> เเราอยู่กับอีกหนึ่งดอกไม้งามนะครับมันเป็นทั้งไม้ยืนต้นและก็ไม้ให้ร่มเงาคือ ต้นประดู่แดงและนี่คือดอกประดู่แดง มันอยู่ภายใน องค์การส่งเสริม กิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือว่าอสคที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับระยิบระยับงามตานี่อันนี้เฉพาะเฉพาะต้นนี้นะครับ แต่ถนนสายนี้อยากให้ท่านดูทั้งถนน มันเป็นถนนสายสีแดงแต่ต้องขออภัยด้วยว่าเนื่องจากว่าเวลามันล่วงเลยมามากแล้วนะครับทำให้บางส่วนของมันเนี่ยร่วงหล่นลงไปบ้างแล้วแต่ที่อยู่นี่ก็โอ้โหหาชมได้ยากยิ่งมันคือ ประดู่แดง <laughs> ประดู่ดีมีมากมายขอเชิญหญิงชายมาเที่ยวชมกัน แต่นี่อีกหนึ่งที่เขาสร้างสรรค์โอ้โอพวกท่าน ประดู่แดง <laughs> ทั้งสีทั้งแสงโอ้ยช่างงามตา อยากเป็นดอกไม้ขึ้นมาแล้วจุ๊บ <laughs> จุ๊บ <laughs> นะจะบอกให้
สีสันเมืองไทย
ขอบคุณพี่คำรณมากค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับความภาคภูมิใจจากน้องๆ โรงเรียน นครหลวงอุดมรัชต์วิทยาวันนี้รับไป
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับผมกับรายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับผมทางช่อง เก้า กดหมายเลข สามสิบ กับรายการ สามร้อยสิบองศา New Show สวัสดีครับ